สวัสดีค่ะ คลิปนี้โบจะมาพาทำขนมถ้วยใบเตยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ใช้แค่แป้งตัวเดียว ไม่ต้องผสมแป้งหลายชนิดให้ยุ่งยากเลยค่ะ ได้แป้งนุ่มๆ ละมุนลิ้น หอมกลิ่นใบเตยแท้ๆ ความหวานมันอร่อยลงตัวกำลังดี ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนให้ได้เคี้ยวกรุบๆด้วยนะคะ ใครได้ชิมรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมใบเตยกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ใบเตยหอมใช้ทั้งหมด สิบห้า ใบ นำไปล้างทำความสะอาดแล้วหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วใส่น้ำสะอาดตามลงไป สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดแล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้นค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำใบเตยคั้นเข้มข้นแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำใบเตยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมแป้งสำหรับทำขนมถ้วยกันค่ะ โบจะใช้เป็นแป้งขนมถ้วยตาอมรินทร์ทิพย์ เป็นแป้งขนมถ้วยสำเร็จรูปพร้อมใช้ค่ะ ตัวนี้สามารถเปิดซองแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องผสมหลายแป้งให้ยุ่งยากเลยค่ะ ข้างหลังซองเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนบอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะเอาไปทำขายประกอบอาชีพนะคะ ตัวนี้เราสามารถตวงตามสูตรได้เลยค่ะ รับรองว่าออกมาแล้วอร่อยเป๊ะแน่นอนเนื้อแป้งของเขาเนี่ยจะมีความเนียนละเอียดขาวค่ะ เวลาที่เราทำขนมออกมาแล้วเนี่ยสีขนมก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เราก็ได้เนื้อขนมที่เนียนละเอียดด้วยนะคะ ทำง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนในสูตรนี้เนี่ยโบจะใช้แป้งขนมถ้วยตาอมรินทร์ทิพย์ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ หรือถ้าใครไม่มีตาชั่งเนี่ยสามารถตวงเป็นช้อนตวงได้เลยนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สิบสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว สองร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ถ้าใครชอบหวานน้อยให้ปรับลดลงอีกนะคะ หางกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตัวหางกะทิเนี่ยโบจะทยอยใส่นะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยนวดขยำไปด้วยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งขนมถ้วยของเราเนี่ยเหนียวนุ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เราจะทยอยใส่หางกะทิลงไป แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดไปจนกระทั่งน้ำตาลแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยละลายดีเลยนะคะ ไม่จับกันเป็นเม็ดๆก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่หางกะทิที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดคนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยที่เราคั้นเตรียมไว้ลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็นำไปกรองอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อกรองเอาเศษของน้ำตาลที่ยังไม่ละลายออกไปนะคะ ตัวขนมของเราจะได้เนียนละเอียดดีค่ะ ต่อมาเราก็จะมาผสมหน้าขนมถ้วยกันค่ะ โบจะใช้เป็นแป้งขนมถ้วยตาอมรินทร์ทิพย์ ใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม หัวกะทิ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ตัวนี้ถ้าใช้เป็นกะทิสดจะหอมมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ใช้เป็นกะทิกล่องแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ คนไปจนกระทั่งเกลือละลายด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยดูเหมือนข้างบนจะละลายเข้ากันดีแล้วนะ แต่ว่าเกลือยังไม่ละลายค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็นำไปกรองอีกหนึ่งรอบค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับหน้าขนมถ้วยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เราจะเตรียมเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวนี้โบใช้ทั้งหมดสองลูกนะคะ เราจะใช้ตัวที่ขูดมะพร้าวขูดออกมาเป็นเส้นสั้นๆค่ะ อย่าให้เส้นยาวมากนะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็ตั้งหม้อนึ่งได้เลยค่ะ โบจะใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาต้มไปจนกระทั่งน้ำเดือดดีค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้ว ให้เรายกถ้วยขนมถ้วยขึ้นนึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อเป็นการอุ่นให้ถ้วยเนี่ยร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ขนมไม่ติดถ้วยด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะนำขนมไปหยอดเนี่ย เราจะต้องคนให้แป้งเข้ากันก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นแป้งเนี่ยจะนอนใต้ก้นค่ะ เราก็จะทำให้ขนมของเราออกมาไม่สวยนะ พอครบ ห้า นาทีเราก็เปิดฝาแล้วก็หยอดขนมได้เลยค่ะ ในส่วนของไฟเนี่ยโบจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ เราจะหยอดขนมลงไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ในส่วนของเนื้อขนมนะ แล้วก็ปิดฝานึ่งไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ พอครบ เจ็ดถึงสิบ นาทีตัวขนมถ้วยของเราก็สุกดีแล้ว ให้เรายกลงจากเตาพักให้หน้าขนมเซ็ตตัวดีประมาณ สอง นาทีค่ะ แล้วเราก็นำเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาเรียงใส่ได้เลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลยค่ะ พอเราเรียงเนื้อมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอย่าเพิ่งยกขึ้นนึ่งนะคะ ให้เราหยอดหน้ากะทิลงไปก่อนค่ะ เวลาที่เราหยอดเนี่ยจะได้หยอดง่ายนะ แล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยค่ะ ก่อนหยอดทุกครั้งเราจะต้องคนแป้งให้ละลายเข้ากันกับน้ำกะทิดีก่อนนะคะ แล้วค่อยหยอดลงไปค่ะ โบจะหยอดลงไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้ล้นขอบออกมาค่ะ ให้เต็มพอดีพอดีนะ เพราะว่าเวลาที่เรานึ่งสุกเสร็จแล้วเนี่ย ตัวขนมเนี่ยมันจะเซ็ตตัวยุบลงไปอีกค่ะ ถ้าเราหยอดน้อยเกินไปเนี่ย เวลาที่นึ่งออกมามันจะไม่สวยนะคะ ให้เราหยอดเต็มไปเลยค่ะ พอเราหยอดขนมครบทุกถ้วยแล้ว เราก็ยกขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้โบจะใช้ไฟแรงนะคะ นึ่งไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีให้เราเปิดฝาออก ตัวขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็หน้ากะทิเนี่ยแตกมันสวยดีเลยค่ะ พอเรานึ่งสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรายกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาแคะค่ะ อื้อหือ ขนมถ้วยของเราหน้าแตกมันสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูเลยนะคะ ตัวเนื้อขนมถ้วยมีความนุ่มละมุนเนียนละเอียด แทบจะละลายในปากเลยค่ะ ได้กลิ่นหอมจากกลิ่นใบเตยแท้ๆ ความหวานก็ลงตัวกำลังดีค่ะ ตัดกันกับหน้ากะทิเค็มมัน แล้วก็ยังมีเนื้อมะพร้าวอ่อนให้ได้เคี้ยวกรุบๆด้วยนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ สูตรนี้โบทำขนมได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบ ถ้วยค่ะ ถ้าใครอยากจะลองทำทานเองที่บ้านก็ลองสูตรนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำขายเนี่ยก็ทำตามสูตรที่อยู่หลังถุงได้เลยค่ะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอยากได้แป้งขนมถ้วยตาอมรินทร์ทิพย์ แป้งคุณภาพเติมเต็มความอร่อยการันตีโดยครัววังทิพย์ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้าน และช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวไปทานขนมถ้วยก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ